ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ผมดึกขบองเองเบคอนเนยนะครับ ก็ในวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนทำ intro ง่ายๆกันนะครับ ก็ intro นะครับผมก็ได้ทำไปแล้วแหละนะครับ แล้วก็ได้ใช้ไปแล้ว นี่ครับ intro ที่ผมทำนะครับ ที่ผมใช้ในคลิปที่แล้วเลยนะครับ นี่เลยอันนี้นะครับ นี่ ถ้าเกิดว่าอยากจะถามผมว่าผมทำได้ยังไงนะครับ ผมใช้แอปนะครับ ผมใช้แอป Intro Maker นะครับ ถ้าผมจะมาสอนวิธีโหลดก่อนนะครับ เพียงแค่เราเข้าไปใน Play Store ปึ๊บ แล้วก็เขียนว่าแอปทำ in เขียนผิดเลย แอปทำ intro นะผม เขียนคำว่าแอปทำ intro นะครับผม แล้วมันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับ ให้เรากดไปอันแรกเลยครับนี่ Intro Maker for YouTube Music อะไรเนี่ยครับ กดไปเลยปุ๊บ แล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เราสามารถกดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ไม่ต้องเสียตังค์นะครับ อันนี้ไม่ได้เสียตังค์นะครับ ก็ดาวน์โหลดได้เลยนะครับ พอโหลดมาเสร็จแล้ว เข้าไปปุ๊บ มันก็จะมาเป็นอย่างนี้นะครับ ก็อันนี้เนี่ยนะครับ สามารถใช้ได้แทบทุกอันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันมีคำว่า VIP เนี่ย ก็คือเราจะไม่สามารถทำได้นะครับ นี่เห็นไหมครับ เช่นอันนี้นะครับ เช่นอันแรกของอันนี้นะครับ นี่อันนี้นะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วมันจะมีคำว่า VIP นะครับ VIP นี้เราไม่สามารถเอาไปใช้ได้นะครับ เราใช้ได้แต่ที่ไม่มีคำว่า VIP นะครับ เช่น อันแรกอันนี้เลยนะครับ นี่อันนี้เลยนะครับ แถวแรกนะครับ อันแรกเลย พอกดไปปุ๊บ แล้วก็ต้องกดอันที่หนึ่งนะครับ ตรงนี้เลย กดอันที่หนึ่งนะครับ ปุ๊บ อันข้างบนเลยนะครับ มันก็จะมาเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับ โอเค แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะครับ การเขียนชื่อช่องนะครับ การเขียนชื่อช่องเนี่ย เราก็กดไปที่ตัวอักษรตรงกลางเลยนะครับ เห็นไหมครับว่าตรงกลางมันจะมีอักษรอยู่นะครับ นี่พอกดปุ๊บ เราสามารถเปลี่ยนตัวอักษรได้นะครับ สมมติว่าผมเขียนคำว่าเบคอนเนย ปึ๊บ นี่มันก็จะเป็นอักษรแบบนี้เลยนะครับ เราสามารถเปลี่ยนตัวอักษรได้นะครับ และเห็นอันที่ล็อกอยู่ไหมครับ อันที่ล็อกอยู่นี้เราไม่สามารถเอาได้นะ อันที่ล็อกอยู่นะครับ ก็สมมติว่าผมเอาอันนี้นะครับ นะ โอเค พอเสร็จแล้วปุ๊บ ใครก็เสร็จแล้วก็กดตรงคำว่า Done เลยนะครับ แล้วก็ แค่นี้นะครับ เมื่อกี้มันจะมีคำว่า stay free อยู่นะครับ ก็ให้กด stay free ไปเลยหลังจากที่กดคำว่า done แล้วนะครับ ก็ ถ้าเกิดว่าใครอยากให้มันแบบ มีการเคลื่อนไหวตอนเข้าตอนออกนะครับ ก็ได้นะครับ เพียงแค่คุณกด ตรงไปที่ตัวอักษรอีกครั้งหนึ่งปุ๊บ แล้วมันจะมีคำว่า animation กดปุ๊บ มันจะมีตัวอักษรแบบนี้นะครับ ก็คือการเคลื่อนไหวของตัวอักษรตอนเข้ากับตอนออก แล้วก็ตอนที่มันอยู่ตรงกลางนะครับ อันนี้คือตอนเข้านะครับ ตอนเข้าผมจะเอาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็กดตอนออก กดตรงนี้ปุ๊บ นี่คือตอนออกนะครับ ตอนออกก็สมมติว่าผมเอาเป็นอันนี้นะครับ ปุ๊บ ปรับระดับความเร็วก็ได้นะครับ นี่ มันก็จะกลายเป็นอย่างนี้นะครับ โอเค แค่นี้นี่นะครับ แล้วก็เราสามารถ เติมเพลงได้นะครับ นี่ เพลงแบบนี้นะครับ นี่ เราก็ต้องดาวน์โหลดเพลงนะครับ เหมือนเดิมครับ ถ้าเกิดว่ามีคำว่า VIP เราไม่สามารถเอาได้ สมมติว่าผมเอาเพลงนี้นะครับ นะ สมมติว่าผมเอาเพลงนี้ เมื่อกี้นะครับ โอ้ย ไม่ใช่ แล้วก็กดดาวน์โหลดไปเลยนะครับ นี่เพลงนี้ พอเสร็จแล้วนะ ถ้าเกิดว่าเราดาวน์โหลดแล้วนะ ก็กดตรงบวกนะครับ กดปุ๊บ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็กดติ๊กถูกไปเลยนะครับ นี่ แล้วก็มารวมๆกันมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เราสามารถใส่สติกเกอร์ได้ด้วยนะครับ นี่เพียงแค่ว่า เอาใหม่นะ เรากด มาข้างล่างที่มีคำว่าสติกเกอร์อยู่นะครับ อยู่ตรงกลาง กดไปที่คำว่าสติกเกอร์ปุ๊บ กดแล้ว มันก็จะมีสติกเกอร์แบบนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันเป็นรูปอะไรสักอย่างนะครับ เป็นเหมือนกับเป็นรูป แบบนี้นะครับ ไม่รู้ว่าหลายๆคนเข้าใจไหมนะครับ ถ้าเกิดว่ามันมีอักษรชี้ไปข้างล่าง แล้วก็มีขีดข้างล่างเนี่ย ก็แสดงว่าเราสามารถใช้ได้ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่มีเป็นอักษรชี้ไปข้างล่างกับขีดข้างล่างนะครับ แล้วก็จะไม่สามารถใช้ได้นะครับ นี่ สมมติว่าผมเอาอันแรกเลยนะครับ อันนี้ ก็ต้องรอโหลดเหมือนกันนะครับ ก็รอไปสักพักนะครับ 50% แล้วนะครับ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วเราก็สามารถใช้ได้กี่อันก็ได้นะครับ โอเค พอเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็มีคำว่า Subscribe ด้วยนะครับ ก็ได้นะครับ อันนี้ก็กดความยาวของสติกเกอร์ของเราด้วยนะครับ ความยาวของสติกเกอร์ของเราเนี่ยก็คือ ผมไม่รู้จะพูดยังไงนะ ก็คือความยาวของสติกเกอร์นะครับ ว่าเราจะเอาให้มันอยู่นานแค่ไหนนะครับ แบบนั้นนะครับ สมมติว่าอันนี้ผมให้มันแบบอยู่นานสุดๆเลยนะครับ เนี่ยมันก็จะอยู่แบบเฉยๆนะครับ ไม่ได้ไปไหนนะครับ มันก็เหมือนกับคำมันก็เหมือนกับ ไม่เหมือนละ <laughs> แค่นี้นี่นะครับ ไม่รู้ว่าหลายๆคนเข้าใจไหมนะครับ และถ้าเกิดว่าหลายๆคนไม่เข้าใจเนี่ยก็ถามผมได้นะครับ ก็คอมเมนต์มาก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าหลายๆคนเนี่ยไม่เข้าใจอะไรตรงไหนนะ เดี๋ยวผมค่อยคอมเมนต์กลับไปให้นะครับ โอเคครับผม แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราจะเซฟวิดีโอเนี่ยเราก็กดไปที่ติ๊กถูกข้างบนนะครับ นี่เลยนะครับ ติ๊กถูกข้างบนนะครับ กดปุ๊บ รอครับ ก็รอให้มันโหลดเสร็จนะครับ รอให้มันโหลดวิดีโอเสร็จนะครับ พอเสร็จแล้วเราก็กดออกเลยนะครับ กดออกปุ๊บ เข้าไปในแกลเลอรี่ แกลเลอรี่นะครับ แกลเลอรี่ พอเข้ามาในแกลเลอรี่ปุ๊บ มันก็จะมาอยู่ตรงนี้เลยนะครับ แค่นี้นี่นะครับ แค่นี้นี่ครับ เอาไว้นะ แค่นี้แหละครับ การทำ intro ง่ายๆนะครับ ก็สามารถเอาไปใช้ได้จริงนะครับ นะ ก็ในคลิปนี้ก็มีแค่นี้นี่แหละครับ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์และกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กันเยอะๆกันด้วยนะผมก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ Goodbye.